ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ในเกม Jurassic World The Game อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะไปตีแพ็กกัน วันนี้มีแพ็กอะไรไปดูกัน ปึ๊บ นี่มีแพ็กสัตว์น้ำนะ แล้วก็แพ็กเงินเขียว โอเค เราตีเงินเขียวดีกว่า ฟึบ เงินเขียวนี่ก็เป็นแพ็กที่ค่อนข้างยากพอสมควรนะ ตัวมันก็จะพัฒนาไปตาม ตัวของเรานะ ที่มันมีอยู่ในเด็กเรานะครับ มีกินเนื้อ พืชใช่ไหม กินพืช แล้วก็นก นกก็จัดกินพืชเราลงไปชน โอเค น่าจะเพียงพอ มีอยู่ด้วยกัน3รอบนะ เราต้องคำนวณ ตัวของเราลงต่อสู้แต่ละรอบดีๆนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวตัวไม่พอ โอเค ชาร์จก่อน แพ็คนี้ AI ค่อนข้างฉลาดนะ แล้วก็พลังต่อสู้เยอะ เลือดเยอะ นะครับ ต้องใช้ความคิดนิดนึง โอเค เรามี3 มี3ป้องกัน ฟึบ มี2 มี2ไม่ทำอะไร โอเค เรามี4แต้มแล้ว เรา โอเค สะสมชาร์จไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งป้องกันด้วย ทั้งชาร์จด้วย ตอนนี้ AI มี3 มี3 ยังไม่ทำอะไรอีก ตอนนี้เรามี6แล้ว นะ เราป้องกัน จึ๊บ โอเค มา ตีได้แล้ว มี5แล้วนะ AI มี5ถือว่าเยอะแล้ว ตีมาได้แล้ว ไม่ตีอีก มันฉลาดนะเนี่ย AI ตอนนี้เรามี7เราต้องป้องกันสัก5ชาร์จ ที่เหลือชาร์จ มา มี5แต้ม AI มี5แต้ม ไม่ตีอีกแล้ว ตอนนี้เรามี6มี6ป้องกัน5มา ได้เวลาตีแล้ว มี6แต้มแล้ว ตีได้แล้ว ตี6เข้าเราแค่1โอ้ย กว่าจะตีได้ ตอนนี้มันไม่เหลือแต้มนะ เราก็จัดเจ้าตัวนี้ พลังดูพลังชีวิตมันดิ 3,000 กว่า โอ้โห ปัง เรียบร้อย โอเคตัวที่2มานะครับ เจ้ากินพืช โจมตี3เราก็ไปนอนสิครับไปหวัน มาต่อไปกินเนื้อของเรา5ปึ๊บ เมื่อกี้ AI เหลือ ปังเรียบร้อย โอเคตัวสุดท้ายของเจ้า AI นะเมื่อกี้มันเหลือ1เอาไปเก็บไปชาร์จ มี5โจมตี5ปังเราก็นอนสิครับไปหวัน ตัวสุดท้ายเราชนะธาตุเขานะ ตบหมดสิครับรออะไร ปังเรียบร้อยโอเคก็ชนะไปนะครับสำหรับรอบแรกของการตีแพ็คเงินเขียวนะ ต้องตีถึง3รอบ ได้ DNA ม่วงมาสะสม DNA ม่วง ต่อไป รอบ2รอบ2กินพืช2ตัวนก1ตัว มา กินพืช จัด กินเนื้อลง พลังชีวิตตัวที่2เยอะมากเลย 2,000 กว่า ต้องจัดอินโดมินัส เล็กลงอ่ะ แล้วก็ ตัวสุดท้ายเป็นนก นกก็ต้องจัดกินพืชนี่แหละ จัดตัวแข็งๆไว้ก่อน เดี๋ยวเผื่อพลาดตาย ตาย เราเริ่มก่อน ชาร์จ ฟับ AI มี2มี2เปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัวแล้วไม่ทำอะไรเลย จึ๊บเราก็เปลี่ยนตัวมา เก็บไปชาร์จ โอ้เมื่อกี้มันป้องกันนะ ตอนนี้มี2มี2เขาเปลี่ยนตัวเอาพืชมาใช่ไหม แล้วก็โจมตี1แต้มหมดปังเรียบร้อย ตอนนี้เรามี5แล้ว AI ไม่มีแต้ม มี5 AI ไม่มีแต้ม เปลี่ยนตัวมาตบเลยดีกว่า เอาอินโดมินัสเล็กมาตบเลยเอาพลังตบเยอะๆมา ตบให้ตัวนี้ตายก่อนเพราะตัวนี้เลือดเยอะนะ ฟับ ปังเรียบร้อยตัวแรกเขาตายไป ตัวที่2เขานกนะ มี3แต้ม3แต้มไม่ทำอะไร ไม่ทำอะไรใช่ไหมเราก็เปลี่ยนนกลงมาสิเอ้ยเปลี่ยนกินพืชลงมา3แต้มไม่ทำอะไรใช่ไหมเราป้องกันเก็บไว้ก่อน จึ๊บโอเคชาร์จไว้ด้วย มาแพ้ทางเรามี6มี6มี6เปลี่ยนตัวเหลือ5เหลือ5แล้วตี5โอเคปังเรียบร้อยเราไปนอน มาเจออินโดมินัสเล็กอีกครั้งหนึ่ง นะครับเมื่อกี้มันแต้มหมดนะ แต้มหมดตีให้พอตายพอที่เหลือเก็บไปชาร์จส่งต่อ โอเค ฟ้าบตีแค่2ก็เพียงพอไปนอนเจ้าคอยาว ตัวสุดท้ายของเขา มี4มี4โจมตี4โอ้ยอินโดมินัสเล็กนอนก่อนนะครับต่อไปตัวสุดท้ายของเรานะครับ7อย่างนี้ก็จัดท่าไม่ตายอะสิ ฟับปาก งำ เรียบร้อยนะครับโอ้โห โอเคก็ชนะไปนะครับสำหรับรอบที่2ของการตีแพ็คเงินเขียวนะ ได้ดินเอ็นม่วงนะครับต่อไป รอบที่3ไป ต้องจัด กินพืช จัดไม่แพ้ทางลงไปชนกับเขาอะนะ โอเค น่าจะเพียงพอ ไป อันนี้ก็ค่อนข้างสูสีเลยนะรอบ3เนี่ย นะครับ เราป้องกันไว้ก่อน พลังโจมตีเขาสูงมากเลยนะตัวเนี้ยโจมตี 1,000 อ่ะ เขาโจมตี2เข้าแค่1นะ โอเค เมื่อกี้เขาแต้มหมด แต้มหมด เราตีหมดมันก็ไม่ตายแต่เลือดมันเยอะมาก ตอดก่อนดีกว่าไหม ต่อแต้มไว้ก่อนดีกว่าไหม ต่อแต้มก่อนดีกว่า โจมตี2ต่อแต้มให้เขาเหลือน้อยๆก่อนปังโอเค ยังไม่เป็นไร ตัวนี้น่าจะสังเวยชีวิตโจมตีแค่1เราก็ไปนอน พลังโจมตีของ AI ตัวนี้มันสูงมากเลย1,000 กว่านะ เมื่อกี้มันเหลือ1นะ เราเสี่ยงว่ามันไม่ป้องกันโอเค เมื่อกี้เสี่ยงดวงจริงๆนะกะว่ามันไม่ป้องกันน่ะ ปึ๊บ มันโจมตี3เข้าแค่1นะเพราะเราป้องกัน2เมื่อกี้มันแต้มหมด แต้มหมดเราก็ต้องตีให้เขาพอตาย โอ้แต่ต้องตีถึง4อ่ะ หาย ไปนอนโอเค ตัวสุดท้ายของเขาน้ำชนน้ำแต่เรามีนกรองรับอยู่มันมี5แต้ม5แต้มโจมตีแค่2เขาเหลือ3เหลือ3เหลือ3เรา ต้องเซฟไว้ก่อนป้องกันไว้ก่อนนะป้องกันเยอะๆไว้ก่อน แล้วก็ชาร์จ AI มี 5 แต้ม มี 5 แต้มมาโจมตีมาให้หมดเลยมา โอเคโจมตี 5 เข้าแค่ 2 แต้มหมดด้วยนะเจ้า AI ไป โจมตีเทหน้าตักสิครับมี 5 แต้ม ฟ้าบเรียบร้อยโอเคก็ชนะไปนะครับสำหรับรอบที่ 3ก็ได้แพ็คเงินเขียวมานะเหนื่อยนะเนี่ย แพ็คนี้ค่อนข้างจะยากนะครับโอเคได้ การ์ดใบละ30 4ใบก็120โอเคครับแถมได้ DNA เอ้ย JW มาด้วยนะครับ โอเคก็จบไปนะครับสำหรับการตีแพ็คเงินเขียวนะครับ แล้วอย่าลืมเก็บไฮบริดแดงด้วยนะไว้ไปไฮบริดนะครับพัฒนาตัวขึ้นไปอีกตอนนี้พี่ยังไม่มีตัวไฮบริดแดงเลยสักตัว เดี๋ยวค่อยๆทำไปนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้ถ้าชอบก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย